สวัสดีครับทุกๆคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Nickymouth นะครับแล้ววันพุธแบบนี้ก็เช่นเคยครับเรามาเจอกันในรายการ SCP Story ครับสำหรับใครที่เพิ่งผ่านเข้ามานะครับถ้าคุณชื่นชอบเรื่องของความลึกลับความน่าสะพรึงกลัวความสยดสยองแล้วก็ตำนานต่างๆจากทั่วทุกมุมโลกเนี่ยก็ห้ามพลาดจะกดติดตามช่อง Nickymouth นะครับเปิดการแจ้งเตือนด้วยการกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยครับเพราะว่าเวลาที่มีการอัปโหลดคลิปใหม่ๆเนี่ยเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดนะครับในที่สุดในปีนี้เราก็เดินทางกันมาถึงวันที่1กันยายนครับวันนี้เป็นวันที่ใครหลายคนรอคอยครับเพราะว่าไม่ใช่เรื่องอะไรนะฮะ วันหวยออกครับใครที่ลุ้นโชคอยู่นี่ก็ขอให้ทุกคนนะครับโชคดีสมปรารถนากันทุกคนเลยครับและ SCP ที่เราจะพูดกันในวันนี้นะครับเป็น SCP รายการ1ตัวหนึ่งครับที่ นิกคิดว่านิกอยากจะให้มันมีชีวิตหรือว่ามีตัวตนขึ้นมาจริงๆครับเพราะว่าเขาเป็น SCP ที่น่าสนใจมากตัวหนึ่งเลยครับผมและอย่างที่ทุกคนเห็นที่ปกของคลิปนะครับ SCP ที่เราจะมาพูดจะมาเล่ากันในวันนี้ก็คือ SCP2256 ครับทำไมมันถึงน่าสนใจแล้วก็ทำไมที่มันควรจะมีตัวตนอยู่จริงๆถ้าหากว่าน้องพร้อมแล้วเนี่ยก็กดไลค์กดแชร์กับคลิปนี้แล้วก็เข้าไปรับชมได้เลยครับ คริปโตมอร์ฟากิแกนเทสเป็นที่รู้จักกันดีในสถาบันว่า SCP2256 หรือ The Very Tall Things มันคือสายพันธุ์ของสัตว์ที่มีขนาดตัวมหึมาครับซึ่งอาศัยอยู่ที่มหาสมุทรแปซิฟิกใกล้กับเกาะโพลินีเซียสัตว์ชนิดนี้มีลักษณะคล้ายกับไดโนเสาร์คอยาวหรือยีราฟแต่ว่าร่างกายของมันนั้นกลับมีขนาดที่ขยายใหญ่มากกว่านั้นครับเพราะว่ามันสามารถมีขนาดได้ถึง 1,000 เมตรหรือ 1 กิโลเมตรครับโดยที่มีน้ำหนักตัวอยู่แค่ 1 ตันเท่านั้น ไม่สมส่วนเลยใช่ไหมครับคุณสมบัติของอุ้งเท้าของมันเนี่ยก็แผ่เป็นรูปจานครับซึ่งทำให้พวกมันนั้นสามารถเดินบนผิวน้ำได้โดยที่ไม่จมและคุณสมบัติที่น่าพิเศษแล้วก็น่าทึ่งอีกอย่างหนึ่งของพวกมันนั่นก็คือไม่มีใครสามารถจดจำเรื่องราวของพวกมันได้แม้ว่าจะมีใครก็ตามไปเห็นมันเข้าครับคนที่ไปพบเห็นมันก็จะลืมเรื่องราวของพวกมันไปแทบจะทันทีนักวิชาการของทางสถาบันเนี่ยเชื่อว่านี่คือการได้มาซึ่งวิวัฒนาการที่ช่วยให้พวกมันเนี่ยไม่มีใครสามารถสังเกตเห็นได้โดยเฉพาะผู้ล่าที่ต้องการจะกินมันครับศัตรูของพวกมันเนี่ยก็จะลืมพวกมันทันทีที่มองเห็นแต่มันก็เป็นที่น่าสนใจครับตรงที่ว่าด้วยความที่พวกมันนั้นเป็นสัตว์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดบนโลกเท่าที่เคยมีมาแล้วจะมีนักล่าประเภทไหนครับที่ต้องการจะกินมันสัตว์ชนิดนี้เนี่ยมักจะเคลื่อนที่รวมตัวกันอยู่เป็นฝูงครับซึ่งมีขนาดตั้งแต่2ถึง 2,000 ตัว โดยที่พวกมันเนี่ยจะหลีกเลี่ยงชายฝั่งแล้วก็บริเวณที่ผู้คนอาศัยอยู่ครับ โดยพวกมันมักจะอยู่ห่างจากชายฝั่งอย่างน้อย 30 กิโลเมตร แต่สิ่งที่น่าทึ่งครับ นั่นก็คือชาวเกาะเนี่ยมักจะมองเห็นพวกมันในระยะไกลๆครับ เรียกได้ว่าระยะไกลบนขอบฟ้าเลยครับ เนื่องจากขนาดตัวที่ใหญ่โตของพวกมัน ที่สำคัญครับ มีเพียงชาวเกาะไมกิติเท่านั้นที่สามารถมองเห็นแล้วก็จดจำพวกมันได้ ความลับของพวกเขาก็คือสารตัวหนึ่งครับที่มีชื่อว่าทูโคคาโดยที่สารตัวนี้เนี่ยมันมีคุณสมบัติในเรื่องของภาพหลอนแล้วก็ความทรงจำครับ ใครก็ตามที่กินสารตัวนี้เข้าไปก็จะสามารถจดจำเรื่องราวของ SCP-2256 ได้เป็นระยะเวลาที่ยาวนานขึ้นครับ และด้วยสาเหตุนี้ครับชาวเกาะไมกิติเนี่ยเขาเลยสามารถเก็บรักษาข้อมูลของ SCP-2256 ในรูปแบบของนิทานพื้นบ้านแล้วก็ตำนาน ในชื่อของตำนานโพโลแล้วก็กาเขาในภาษาท้องถิ่นครับ ซึ่งมันมีความหมายว่าสิ่งที่เคลื่อนหรือว่าเดินช้ามาก พวกเขามีความเชื่อว่าสิ่งมีชีวิตนี้เนี่ยได้รับการมอบหมายจากเทพที่ศักดิ์สิทธิ์ให้แบกรับน้ำหนักของท้องฟ้าเพื่อไม่ให้ก้อนเมฆแล้วก็น้ำทะเลเนี่ยมันมาผสมกัน และถ้าหากว่าพวกมันละเลยหน้าที่ก็จะเกิดพายุไต้ฝุ่นหรือว่าไซโคลนขึ้นครับ ในภายหลังเนี่ยทางสถาบันได้ศึกษาวิจัยเกี่ยวกับสารทูโคคาแล้วก็พบว่าแท้ที่จริงแล้วมันมีองค์ประกอบทางเคมีที่เหมือนกันกับยาลบความทรงจำที่ทางสถาบันใช้ น้องๆเนี่ยอาจจะเคยได้ยินใช่ไหมครับที่นิกเล่ามาว่าคนที่ได้รับผลกระทบจาก SCP บางชนิดเนี่ยมักจะถูกลบความทรงจำโดยยาลบความทรงจำของทางสถาบันครับและเมื่อพวกเขาเนี่ยใช้สารตัวนี้เพื่อศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับ SCP-2256 พวกเขาก็พบว่าแท้ที่จริงแล้วพวกมันไม่ได้มีนิสัยดุร้ายหรือว่าเป็นศัตรูครับ เห็นป้านิกบอกแล้วว่ามันสมควรจะต้องมีอยู่จริงครับ แต่ด้วยขนาดลำตัวที่ใหญ่โตของมันเนี่ยมันทำให้ยากที่จะกักกันครับ พวกมันจึงถูกจัดให้อยู่ในระดับยูคลิด และถึงแม้ว่าทางสถาบันเนี่ยจะค้นพบเรื่องราวของมันในปี 1991 ซึ่งในสมัยนั้นเนี่ยเขาก็จะใช้ฟิล์มในการบันทึกภาพใช่ไหมครับ เป็นที่น่าเสียดายครับ เนื่องจากฟิล์มที่ใช้บันทึกภาพของพวกมันเนี่ย ก็เกิดการโปร่งใสแล้วก็ชำรุดอย่างรวดเร็ว ก่อนที่ทางสถาบันเนี่ยจะนำฟิล์มพวกนั้นไปพัฒนาเป็นสื่อมีเดียที่เราใช้กันในปัจจุบันนี้ครับ ส่วนภาพถ่ายบางภาพที่ถ่ายได้เนี่ยก็แตกกระจายเป็นพิกเซลที่ดูไม่รู้เรื่อง รวมทั้งข้อมูลใดๆที่บันทึกไว้ได้เนี่ยก็หายไปอย่างรวดเร็วเช่นกันครับ และพอทางองค์กรเนี่ยเปลี่ยนวิธีการบันทึกข้อมูลแล้วก็บันทึกภาพของพวกมันด้วยการใช้ดินสอแล้วก็กระดาษสเก็ต ข้อมูลของพวกมันเนี่ยก็ค่อยๆ จางแล้วก็สึกกร่อนไปครับ แต่ว่าจะช้ากว่าข้อมูลบนฟิล์มแล้วก็บนสื่ออิเล็กทรอนิกส์ เป็นการสรุปได้ชัดเจนว่ายิ่งการบันทึกข้อมูลของ SCP-2256 นั้น ชัดเจนแล้วก็แม่นยำขึ้นเท่าไหร่นั้น มันก็จะถูกทำลายหรือว่าสึกกร่อนขึ้นรวดเร็วตามไปด้วยเท่านั้นครับ ซึ่งนี่คืออุปสรรคแล้วก็เรื่องที่ยากที่จะทำการวิจัยมันครับ นับตั้งแต่ปี 1992 ครับจำนวนประชากรของ SCP-2256 นั้นก็ลดลงเป็นจำนวนมาก และเมื่อเข้าสู่ปี 1994 จำนวนของพวกมันนั้นก็ถือได้ว่าเข้าขั้นวิกฤต เท่าที่ทางองค์กรทราบนะครับ สาเหตุหลักๆ นั้นเกิดมาจากการที่พวกมันป่วยแล้วก็เสียชีวิตจากการคลอดลูก ดังนั้นเนี่ยจำนวนประชากรของพวกมันนั้นจึงลดลงอย่างรวดเร็วแล้วก็ต่อเนื่อง และด้วยความที่มันเป็นมิตรครับ ทางสถาบันเนี่ยจึงมีความต้องการที่จะรักษาพวกมันไว้ พวกเขาจึงแสวงหาหนทางในการที่จะบันทึกภาพแล้วก็ข้อมูลของพวกมันเพื่อที่จะนำมันไปศึกษา แต่รู้ไหมครับว่านั่นทำให้ทางสถาบันนั้นต้องเสียใจในภายหลังครับ ในปี 2002 ครับ ทางสถาบันนั้นได้พัฒนาอุปกรณ์ชนิดหนึ่ง ที่มีความสามารถในการทำลายสนามพลังที่ SCP-2256 นั้นสร้างขึ้นมาได้ ซึ่งนั่นสามารถทำให้พวกมันนั้นถูกถ่ายภาพได้ตามปกติครับ แต่สิ่งที่น่าเสียใจแล้วก็น่าทึ่งที่ตามมานั่นก็คือ การตายในทันทีของ SCP-2256 ตัวแรกที่ถูกบันทึกภาพได้ครับ นั่นจึงเป็นข้อพิสูจน์ว่าการบันทึกภาพแล้วก็ข้อมูลของ SCP-2256 นั้นเป็นอันตรายต่อตัวพวกมันเองครับ เห็นไหมครับ ในที่สุดการที่ทางองค์กรนั้นเข้าไปยุ่งกับสิ่งมีชีวิตบางอย่างเนี่ยก็เป็นสาเหตุที่ไปทำลายความสมดุลแล้วก็ทำลายชีวิตของพวกมันเหมือนกันครับ สิ่งนี้มีผลต่อการสูญพันธุ์ ซึ่งนั่นหมายความว่าการพยายามที่จะบันทึกข้อมูลของ SCP-2256 ตั้งแต่ปี 1991 นั้นนำไปสู่การสูญพันธุ์ของสายพันธุ์ SCP-2256 ครับ อย่างไรก็ตามครับ ตอนนี้นั้นเชื่อกันว่า SCP-2256 นั้นยังคงมีชีวิตอยู่ แต่นั่นก็แลกมากับการลืมเรื่องราวทั้งหมดของนักวิจัยทางสถาบันครับ หลังจากที่เวลาผ่านไประยะหนึ่งครับ ข้อมูลของ SCP-2256 ที่ทางสถาบันนั้นบันทึกไว้ได้ก็เริ่มสึกกร่อน มีเพียงแค่สิ่งเดียวครับที่บันทึกเรื่องราวของมันไว้เป็นหลักฐาน นั่นคือคำอธิบายสั้นๆ ในรายการการจัดการวัตถุผิดปกติทั้งหมด ทางสถาบันนั้นลืมเรื่องราวของพวกมันไปหมดสิ้น และทางสถาบันก็เข้าใจว่าพวกมันนั้นสูญพันธุ์ไปหมดแล้วครับ แต่ในทางกลับกันครับก็มีทฤษฎีหนึ่งที่เชื่อว่านี่อาจเป็นกลยุทธ์หรือว่าเป็นวิวัฒนาการของคุณสมบัติของมัน ที่รู้ว่าเมื่อสายพันธุ์เริ่มถูกคุกคาม พวกมันก็เริ่มพัฒนากลยุทธ์ใหม่ เพื่อโน้มน้าวจิตใจของผู้คนที่ต้องการเข้ามาศึกษาวงจรชีวิตของพวกมันว่าสปีชีส์นี้ได้สูญพันธุ์ไปหมดแล้วครับ และเมื่อย้อนกลับไปตอนต้นคลิปที่นิกตั้งคำถามว่านักล่าประเภทไหนที่ต้องการจะกินหรือว่าล่าสัตว์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดขนาดนี้เนี่ยมีทฤษฎีหนึ่งครับที่เสนอแนวคิดว่า SCP-3456 หรือทหารม้าอาคาเดียนน่าจะเป็นศัตรูตัวฉกาจของมันครับ โดยอุปนิสัยการซุ่มเฝ้ามองเหยื่ออย่างเงียบๆจนกว่าจะมั่นใจว่าจะสามารถจัดการเหยื่อได้ ถึงแม้ว่าขนาดตัวของทหารม้าอาคาเดียนนั้นจะด้อยกว่า แต่ว่าความแข็งแกร่งทางกายภาพของทหารม้าอาคาเดียนก็มากพอที่จะโจมตี SCP-2256 ครับ เหตุผลหนึ่งที่ SCP-2256 นั้นไม่เข้าใกล้ชายฝั่ง นั่นก็เป็นเพราะว่า SCP-3456 ทหารม้าอาคาเดียนนั้นไม่ชอบน้ำนั่นเองครับ และนี่คือเรื่องราวของ SCP2256 ครับ ซึ่งนี่คิดว่าถ้าหากว่ามันมีจริง มันต้องเป็นสิ่งมีชีวิตที่ใหญ่โต เป็นสิ่งมีชีวิตที่น่าทึ่งแล้วก็สวยงามมากครับ น้องๆคิดดูสูง 1 กิโลเมตร คือบางทีเราอาจจะมองเห็นแค่ช่วงลำตัวกับคอมัน แต่ว่าเราอาจจะมองไม่เห็นศีรษะของมันก็ได้ น่าทึ่งนะ ถ้าหากว่าใครอยากให้ SCP2256 นั้นมีชีวิตจริง หรือว่ามีอยู่จริงก็คอมเมนต์กันไว้ได้ที่ด้านล่างนะครับ และสำหรับในสัปดาห์หน้านั้นนิกจะนำ SCP ตัวไหนมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังก็อย่าลืมติดตามกันนะครับสำหรับ SCP Story ในวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วครับ เจอกันใหม่กับนิกแล้วก็ SCP Story ได้ในสัปดาห์หน้าครับผม สวัสดีครับ